สวัสดีครับ นี่น้องๆมาท้ายิงรถ ถึงงานที่นี่ก็คันนี้เดิมๆ กันนะ อ๋อ คันนั้นทำมา 80,000 นะครับ คันนี้รถของแม่ ถึงน้องๆมาท้ายิงนะนี่ น้องๆกี่คนท้ายเลยมาท้ายิง แปดคนก็โอเคมา เดี๋ยวยิงให้เลยเดี๋ยว เร็ว เร็ว เร็ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ เดี๋ยวนะ
นี่ก็น่าไปใช่ตัวไอ้เดียวเลยหน่อยเดี๋ยวครับ โอ้ จักรยิงกับลูก 53 นะครับ ตอนนี้ลูก 53 ได้ชนะไปครับ โอ้ จักรแพ้ครับ คนขับนะครับ คนขับก็ไม่มาเลยครับ ชนะช่างชายจะได้ครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ผิดพลาดนิดหน่อยครับ นิดหน่อยครับ ตอนนี้มาแล้วครับ โอ้ สายหมอบมาแล้วครับ เบลยู มาแล้วครับ โอ้ย ช่างชายจะได้มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เบลยูแพ้นะครับ บ่าวจะได้ชนะไปแล้ว โอ้ เราทำได้
โอเค ใกล้แต่ใกล้มา นู่นไปซ้ายคนครับนั่งเลย
เบลยูครับ แพ้ครับ เบลยูแพ้ครับ ช่างชายจะได้ชนะครับ
เดี๋ยวๆ เอาคนแพ้เมื่อกี้นั่นเบียร์คนละ 2,000 เอาเบียร์มาเลย เอาเบียร์มา เอาใครเป็นคนนั้น 2,000 คนนี้เหรอ โอเค บ๊ายบาย